อยากให้กลุ่มของเราทำ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้น
ครับ
เราเพิ่งเริ่มจากติดลบเลยดีกว่าไม่ใช่ว่าเริ่มจากศูนย์
จากติดลบเลยเป็นหนี้
ครับ
เป็นหนี้นะผมก็เป็นหนี้
ผมภูมิใจครับที่ผมเป็นหนี้
แสดงว่ามีเครดิต
ไม่ใช่ไม่งั้นไม่ขยันไง
ทำไมลูกใหญ่จัง
ช่วยเล่า
จริงๆก็กินบ่อย
ช่วยเล่าเรื่องบทบาทของทางภาครัฐที่เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดตั้งกลุ่มเกษตร หรือช่วยส่งเสริมสักนิดหนึ่งครับ
ช่องทางที่จะเข้าไปหา
ได้ขอลูกขอแห้ง
เราจะนั่งรอเฉยๆดีหรือเราจะเดินเข้าไปหาดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็
จากประสบการณ์นะครับจากประสบการณ์
จากประสบการณ์ก็คือเราเมื่อเรารวมกลุ่มแล้วเราเหนียวแน่นแล้ว เบื้องต้นการบริหารกลุ่มเนี่ยมันก็ การผลิตมาตรฐาน เรื่องการทำมาตรฐานการผลิตนะครับควบคู่กับการที่เรามีสิทธิต่างๆสิทธิต่างๆก็คือว่าตามกฎหมายตามวิธีการของรัฐบาลไทยที่จะสนับสนุน หรือทางราชการที่ช่วยเหลือดูแลเราได้เนี่ยเราก็ขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ ของผมเนี่ยจะมีหน่วยงานของเจ้าที่เกษตรอำเภอ เราก็ช่วงนั้นเรามีปัญหาเราก็ไปปรึกษาทางเจ้าที่เกษตร มีงบอะไรไหมที่จะมาสนับสนุน ถ้ามีก็โอเคเอา ถ้าไม่มีก็ ไม่รับนะครับไม่เอา แล้วก็ประสานงานเนี่ย ทางราชการเขาเห็นความตั้งใจของพวกเราว่าทำเป็นกลุ่มแล้วเนี่ย ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนะ ระยะการคือว่า จดชื่อขึ้นทะเบียนที่อยู่ นะครับ เป็นกลุ่มให้เรียบร้อยนะครับ แล้วขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานวิชาการของเกษตรอำเภอก็ได้นะครับ แล้วก็ของมหาลัยก็ได้นะครับ ของผมที่ท่านเห็นเนี่ยอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรระวีนะเศรษฐภักดีนะ มาบรรยายวิธีการทำให้ไม้ผลออกนอกฤดู นะครับ เรื่องของทำไงให้ไม้ผลเนี่ยออกตามตลาด ที่มีความต้องการของตลาด นั้นเทคนิคตรงนี้มันมีเวลาคุย ยาวกว่าจะสำเร็จได้เยอะเนี่ยแต่ที่ผมเล่าเนี่ยมันจะย่อ ต้องใช้วิชาการมาช่วย อย่างเช่นปุ๋ยหมักทำไงให้ดี เราก็ต้องไปเชิญพัฒนาที่ดินมานะครับพัฒนาที่ดินเนี่ยที่เขามีความรู้เนี่ยมาสอนเราเพราะเราไม่มีความรู้ไง เราไม่มีความรู้อ่ะ
อันนี้หมายถึงปุ๋ยหมักนี่เราได้วัดต้องวัดค่า NPK ทุกรอบการใส่กระสอบ
ปุ๋ยหมักไม่จำเป็นนะเพราะเป็นสูตรที่เราผสมแล้วไม่จำเป็นสูตรที่เรา
เวลาจะบรรจุกระสอบจะอะไรไม่ต้องทำ
ไม่ต้องครับไม่ต้อง เพราะเราผลิตตามขั้นตอนแล้วมันก็ได้ตามสูตรนะ ก็ตอนหลังก็มาของงบประมาณหน่วยงานของอบจที่ก็ให้โรงงานทำปุ๋ยนะ โรงงานอบจก็ทำปุ๋ยล้านเก้า แล้วก็ ยุทธศาสตร์จังหวัดราชบุรีก็ให้รถห้องเย็นมา รถห้องเย็นวันนี้ออกไปทุกของวันนั้นอาจารย์มาเจอเป็นรถห้องเย็นที่ใช้สำหรับอย่างมะเขือเทศเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยก็เก็บมาแล้วก็ใส่ตู้ก่อน
ตรงนี้เรา
ชะลอการขาย
ตรงนี้เราเริ่มจากเรา เริ่มจากไล่ไประดับผู้ใหญ่บ้านกำนันนายอำเภอหรืออยู่ดีเราขึ้นไปในระดับจังหวัดเลยครับ
ผมว่า ไล่ไปเนี่ย บางครั้งแต่ละหน่วยงานก็ไม่เข้าใจแล้วก็ไม่เห็นความสำคัญพวกเรา
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ คือจริงๆแล้วระหว่าง
มันไม่ใช่ว่าเราจะไล่ตามนี้แล้วเราจะประสบสำเร็จนะ เราเห็นว่าใครเขามีใจกับเราอีกแล้วลองพูดถึงเรื่องใจไง เราเห็นว่าใครเขาเห็นความสำคัญกลุ่มเราเราก็ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานนั้น
คือตอนนี้มันมีปัญหาอยู่ระหว่างเกษตรกรกับหน่วยงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยมันมีช่องว่าง
อืม
ผมเรียนว่าบุคลากรที่จะมาตรงช่องว่างเนี้ยมันค่อนข้างมีน้อย นะครับ มันที่จะประสานระหว่างตัวเกษตรกรกับหน่วยงาน
อย่างน้อยไปคุยกับเกษตรตำบล
อืม
วิธีเขาก็คือไม่ค่อยอยาก
ที่จะมาให้ความช่วยเหลือเนี่ยมันมีน้อย
เกษตรตำบลไม่ค่อย
น้อยจริงๆครับตอนนี้
ใช่ก็ไม่อยากมาคุกคีใช่
ไม่มีใจให้
ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนิดนึงครับของผู้ใหญ่นะครับ
ข้าวเยอะ
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกษตรกรรายเดียวเนี่ยข้อมูลยากอย่างที่บอก
เขาแค่รับจำนำแต่น้ำท่วมลงทะเบียนก็ไม่ไหวแล้วสองอย่างนี้ก็หมดแรง
แต่ถ้ารวมกลุ่มกันอย่างเช่นจดเป็นวิสาหกิจชุมชน นะครับกลุ่ม
แล้วมันจะแก้ยังไง
สตรีสหกรณ์หรือว่ากลุ่ม
ถ้าเจ้าหน้าที่ใจไม่มา
หรือว่าเกษตรกรต่างๆเนี่ยก็คือมันจะมีช่องอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ที่เป็นอาจจะเป็นทางกฎหมายที่ส่งเสริมหรือว่าเป็น โครงการร่วมระหว่างหลายหน่วยงานที่เข้ามาพัฒนาร่วมกันนะครับ แต่ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นก่อนจะไปตรงนั้นนะครับ มันมีความสำคัญมาก
ซึ่งมันไม่ใช่
รวมกันแล้วยังไม่พอ
ของหน่วยงาน
นะครับ รวมกันต้องสรุปตัวเองให้ผลึกว่าตัวเอง
แต่จะเป็น
มีจุดแข็งอะไร
ไปส่ง
ขาดอะไร
เป็นพี่น้องเกษตรกรแต่ว่า
นะครับจุดแข็งคงไม่ต้องไปพัฒนามากมายครับ เติมเต็มนิดหน่อย แต่ขาดอะไรไปหน่วยงานตรงนั้นนะครับ จะได้โอกาส ในนามของ กลุ่มเนี้ยจะไปได้ง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ ก็อย่างที่คุณแดงบอกนะครับ พยายามรวมกัน
ใช่ใช่ ถ้ารวมกันแล้วเราก็ อันดับแรกก็จะนึกถึงประโยชน์อะไรที่เราจะได้ก่อน
ช่วยช่วย
เวลารวมกลุ่มก็นึกถึงว่าเราได้เจอกันได้ประชุมกันได้คุยกัน
แสดงว่าพวกเรานี่ใช้ได้นะทำมะเขือเทศแล้วชอบกิน
ได้สร้างความสามัคคีในกลุ่มก่อนเป็นระยะแรก
ชุ่มคอดีอะ
พอรวมเสร็จบอกเฮ้ยฉันต้องได้มะเขือเทศราคาเท่านี้
ไม่เพราะพวกเรา มาแล้วแบบมาทำมะเขือเทศเราชอบกินมะเขือเทศนะ
รวมเสร็จฉันต้องได้แบบเงินเท่านี้ปันผลเท่านี้
อ๋อไม่น้อยชอบมาตั้งแต่เด็ก
มันเป็นเรื่องของการที่
ไม่แต่บางคนเขาไม่ชอบเขาไม่กิน
ผลมันยังไม่ออกอ่ะ คือรวมกลุ่มเนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่จะเอาเมล็ด
แต่พูดถึงเรามาทีไรเราก็หิ้วกลับ
ๆใช่พี่ก็เหมือนกัน
หยอดไปในดินก่อน
ตลอดเลยอ่ะ
พี่ก็ซื้อกลับทุกครั้ง
เหมือนเราจะปลูกต้นไม้สักต้นเนี่ย
คือ 1 ปีที่ผ่านมากินแต่มะเขือเทศ
ผลมันยังไม่ออกแล้วเราจะเอาผลแล้วอ่ะ
คือเป็นคนที่ชอบมะเขือเทศตั้งแต่เด็กๆมะเขือเทศสดเนี่ยทุกชนิดลูกเล็กลูกใหญ่พี่
เราจะเอาผลผลิตแล้วก็คือผลกำไรเอาความต้องการที่เราอยากได้อ่ะ มันจะได้ไหมล่ะ
จิ้มเกลือ
มันก็ไม่ได้มันใช้ระยะเวลา แต่ผลจะออกได้เร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับเราอีกอะ เราน่ะใส่เมล็ดไปแล้วน่ะต้นมันงอกดีให้น้ำพรวนดินดีไหมคือการดูแลรักษากลุ่มเราดีไหม การมีเกิดความสามัคคีการช่วยเหลือกันในกลุ่มดีไหม ช่วยกันดีดูแลกันดีผลมันก็ ออกเร็วพอออกเร็วเราก็เก็บผลแบ่งปันกัน ทีนี้ที่เราทำทุกวันเนี้ย
แหลม
มันพอเริ่มปลูกไปแล้วเริ่มตั้งกลุ่มอ่ะเริ่มปลูกพืชสักชนิดหนึ่งอ่ะก็เหมือนเริ่มตั้งกลุ่ม
มันเป็นผลข้างเคียง
เหรอ
พืชยังไม่โตยังไม่ออกผลเลยกลุ่มยังไม่ทันจะดำเนินการไปได้
ใช้เยอะเกินมันจะลูกเบี้ยว ตูดแหลม
อ่ารูปทรงมันนั่น
ตามเป้าหมายหรือตามแผนเราก็หวังแต่
เราผิดลูก
ผลแล้วอ่ะ
ตัวนี้เพราะให้ดอกมันไม่ร่วงให้ติดดอก
ผลประโยชน์หรือลูกมะเขือเทศที่เราจะได้อ่ะมันยังไม่ออก
อ๋อ side effect ของมันเหรอ
เพราะ ว่าอะไรเพราะเรายังทำกระบวนการหรือว่า
ถ้าใช้เกิน
ถ้าใช้เกินเขาใช้ให้ที่ใช้ 20 กว่าปีก็
การกลุ่มของเรายังไม่ประสบสำเร็จถ้าผมเร็จปุ๊บผลมันออกมาปุ๊บเราก็
กิโลที่หนูให้ทิ้งลูก
ค่อยรองรับผล
แต่
แต่สิ่งที่ได้คือความรักความสามัคคี
เสือกันเหนียว
ความรักความสามัคคีก่อนเบื้องต้น อาจจะมีแบบผู้ใหญ่อาจจะมีแจกเรื่องของอะไรข้าวมื้อเย็นบ้างเวลาเขาประชุมกันหรือไม่ก็บางทีก็
ให้เท่ากับ2 เท่าครึ่ง
วันไหนถูกหวยเยอะก็เสื้อยืดแจกคนละตัว นะเราก็ได้กำลังใจแล้ว ยังไม่ได้ผลเลยแต่ได้
บริจาค ช่วยกันบริจาคมา
ช่วยบริจาคไงค่าอาหารก็ช่วยกันรวมตัวแล้วก็มาทำกินแล้วก็มาประชุมก็ได้ มันก็ได้เรื่องกิจกรรมอย่างนี้ แล้วมันได้เยอะนะเรื่องของยาเสพติดเรื่องของอะไรต่างๆมันช่วยได้หมดเลยลูกหลานแล้วก็มาร่วมประชุมคุยได้ มันไม่ใช่นอกเหนือจากการเกษตรหรือทำมาหากิน
เอากระท่อมออกจากโรงเรียนแล้วไงแต่เขาก็สนับสนุนให้ปลูก
ครับ
แล้วบางหลวงอะคะมีอะไรจะพูดไหมเอ่ย
ก็เนอะยังค้างอยู่หน่อยป่ะ
ค้างเยอะเลยครับ
ค้างเยอะ
คำถาม
ยังเล่าไม่จบเลย
หน่วยงาน
ที่เราไปคุยเจรจาเทคนิคในการเจรจา
ใช่เวลาที่เราไปขอเจรจา
หน่วยงานภาค
กับหน่วยงานราชการเนี่ยนะ
ที่ขอตังค์
ที่เห็นมาขอนั่นประมาณ7 ล้านนะสหกรณ์ที่เห็นนะ7 ล้านเกือบ10 ล้าน
พอจะขึ้นไปที่ยุทธศาสตร์จังหวัดเนี่ยก็คือเราดิ่งไปที่จังหวัดเลย
หนึ่งเราต้องจัดตั้งกลุ่มเราก่อนแล้วก็รวมพลังกันทำกิจกรรม จะประสบความสำเร็จแค่ไหนแล้วแต่เราแต่เรายังรวมตัวกันได้อยู่ เราก็ตั้งใจที่เราจะทำ เราก็ต้องตั้งเป้าหมายด้วยว่ากลุ่มที่เราจะทำเนี่ย ทำเพื่ออะไร ทำ จุดประสงค์เราทำเพื่ออะไร ถ้าเราบอกว่าทำเพื่อการรวมตัวการผลิตมะเขือเทศราชินี แล้วเพื่อการตลาด แล้วเพื่อส่งออกเราฝันไปให้ไกล เราอย่าทำไปเพื่อแค่เล็กๆทำปลูกมะเขือเทศราชินีขายแล้วส่งออกได้ แล้วเราค่อยๆเดินว่าอันนี้ปลูกนะผลิตนะนี่ขายในประเทศนะ แต่ส่งออกอะไรยังไงค่อยว่ากัน มันได้เป้าหมายแล้วปุ๊บเนี่ย เวลาเรานำเสนอโครงการเนี่ยเราก็บอกทางหน่วยงานจังหวัดหรือบอกอำเภอนะว่าเราต้องการอยากให้กลุ่มเราเป็นแบบเนี้ย ก็คือว่าเวลาเราขอโครงการเนี่ยเราอยากเขียนโครงการไปแล้วไปขอเขานะ ถ้าเขียนโครงการแล้วไปขอเขาเนี่ยเขาจะให้ไหม
ไม่ได้
นายกอบตให้ไหมอบจให้ไหม เขาไม่ให้นะ แต่เทคนิคของผมวิธีการผมก็คือว่า เอาแหละอันนั้นนะมันขั้นตอนที่ถูกต้องคือต้องไปขอเขาอะใช่แต่เราจะไปปรึกษาเขาก่อน เหมือนว่าเราทำโครงการนี้สักอย่างหนึ่งเรื่องมะเขือเทศเนี่ยเราก็ไปปรึกษาเกษตรอำเภอแล้วชวนเกษตรอำเภอไปปรึกษาใครครับนายอำเภอ ถูกไหมไม่เสียหายเนี่ยไปปรึกษา ว่าผมอยากจะทำโครงการแบบนี้อย่างเนี้ยซึ่งมันใช้งบประมาณแบบเนี้ย แต่ทุกอย่างเราต้องพร้อมนะรูปแบบอาคารหรือว่าจะงบประมาณของเราอะสาระของเราเตรียมเนี่ยไปข้างหลังเลยแต่อย่าขอ ไปปรึกษาเขาปรึกษาท่าน เมื่อเกษตรอำเภอเห็นดีแล้วไปหาในอำเภอในอำเภอเห็นดีแล้วในอำเภอก็เป็นไงฮะ เมื่อเห็นดีเขาก็ช่วยใช่ไหม เมื่อเห็นดีเขาก็ต้องช่วยไหม ช่วยเขาก็เราก็ปรึกษาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวไปหาท่านผู้ว่านะไปปรึกษาว่า เกษตรกรกลุ่มเนี้ยตำบลเนี้ยหมู่บ้านเนี้ยเขาอยากทำเรื่องนี้นะ ถ้าผู้ว่าก็บอกว่าเห็นดีด้วย แล้วเขาก็มีงบหรือเราไปหานายกอบจแล้วก็บอกเห็นดีด้วยเนี่ยแล้วเขามีงบประมาณอยู่อ่ะเขาจะให้เราไหม ให้ไหม ให้ นี่เราไม่ได้ขอนะแค่ปรึกษานะพอปรึกษาเสร็จปุ๊บเอางั้นเดี๋ยวท่านผู้ว่าครับเดี๋ยวท่านแนะนำมาเลยโครงการมันควรทำแบบไหนอย่างไร เนี่ยขอคำแนะนำจากท่านอีก เมื่อท่านให้คำแนะนำมาปุ๊บมันก็สอดคล้องกับแผนเราพอดี เราก็ค่อยทำเรื่องส่งไป ผู้ใหญ่ที่เอ่ยปากให้จะให้งบประมาณตรงนั้นแต่ตราบใดที่เราทำโครงการขึ้นไปแล้วขอ แต่ผู้ใหญ่ยังไม่เอ่ยปากให้นะ ยังไงก็ไม่ได้ แปลก
เพราะอะไรฮะ
เพราะเราไม่ใช่พวกเขาไง
ครับ
จบ
ถูกไหมครับ
จบข่าว
จริงๆจริงๆมันก็มีหลายอย่างนะคือบางทีมันอาจจะเลยช่วงเวลาที่เขาจะมีสตางค์
ใช่ใช่อันนี้ผมพูด
อ่าใช่
มันเลยจังหวะที่เขาจะมีสตางค์ให้แล้วอะไร
เล ยระยะเวลาเลยกำหนดของงบ
มันผ่านการพิจารณา
ไป
ประมาณ
งบประมาณ
คือ
แล้ว
ไปแล
เท่าที่ผมสัม้ผัสนะครับเท่าที่ผมสัมผัสเนี่ยมันจะมีกลุ่มที่เขาทำอยู่แล้ว
ว
กลุ่มที่ได้แล้วก็ได้อย่างนั้น
แต่จะประสบความสำเร็จไหมอีกเรื่องหนึ่งเพื่อรองรับไอ้กลุ่มพวกนี้
งบประมาณ
ครับ
เพื่อรองรับโครงการ
มันมีอยู่แล้ว
เขารู้ไงเขารู้ว่าเดี๋ยวมีงบประมาณมียุทธศาสตร์มีนโยบายของรัฐบาลเราต้องไล่จากนโยบายอย่างยิ่งลักษณ์เลยแล้วนโยบายของรัฐบาลเนี่ยเขาต้องการให้ภาคการเกษตรเป็นอะไรบ้างเมื่อเรารู้แล้วปั๊บเนี่ยเราเขียนโครงการก็สอดคล้องกับนโยบายเขาบอกว่าโครงการพืชผักเกษตรปลอดภัย ก็นโยบายของเราอ่ะก็ตรงกันนะก็ทำโครงการขึ้นไปเวลาอ้างถึงนายอำเภอถึงผู้ว่าเราก็ต้องอ้างว่าตามนโยบาย ที่รัฐบาล ตามข้อนี้ว่า โครงการอาหารเกษตรปลอดภัย เนี่ยเราทำเราขอโครงการในระบบกฎหมายเลยนะ เราไม่ได้อ้างอิงหรือว่า เขียนมาจากกฎหมายเลย แต่เรื่องงบประมาณเนี่ยโอเคโครงการแล้วท่านพอทำได้แต่งบประมาณเนี่ย เป็นเรื่องเทคนิค ที่เราท่านฟังว่าเวลาขอโครงการคือไปขอคำปรึกษาก่อน ถ้าเขายักหน้าเห็นดีด้วยแล้วก็อ้าวได้เลยได้เลยทำเลยเนี่ยก็ นั่นแหละได้ แต่ถ้าเราโครงการไปแล้วท่านครับขอโครงการครับแบบนี้แบบนี้มีความสำคัญจำเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เขายังไม่มองด้วยซ้ำไม่อ่านด้วย
ถูกต้องครับเขาก็หันไปเหล่ว่าพวกใครอะ ไอ้นี่มาจากไหนงบประมาณเท่าไหร่แล้วไม่มีช่วงนี้ไม่มีเขาก็จะแบบเขาก็จะไม่ค่อยรับ แต่ว่าก็คือว่าเราทำความพร้อมของกลุ่มด้วย แล้วก็อาศัยปรึกษาผู้ที่มีความรู้มีคุณวุฒิหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ใน อำเภอในจังหวัดนั้นๆนะ เขาก็จะแนะนำเรา เวลาเราไปของบประมาณเนี่ยหรือไปปรึกษาใครเนี่ยอย่าไปคนเดียวนะ พยายามไปสัก 4-5 คน 5 คนแล้วก็เอามะเขือ
เอาไปฝาก
เทศราชินีอ่ะ ไปลุงประยง เอาไปด้วยนะเวลาไปหาผู้ว่าหรือในอำเภอลุงประยงเอามะเขือเทศติดไปด้วย ไปฝากแล้วก็พูดถึงโครงการขอคำแนะนำ ของเราก็ทำมาตลอดอย่างข้าวโพดอ่อนหน่อไม้ฝรั่งก็ใส่ตะกร้ามะพร้าว ก็มีพวกไม้ผลก็ใส่ตะกร้าไปปีใหม่แล้วก็เอาไปให้ ผู้ว่าในอำเภอนายกอบจ เกษตรอำเภอ ก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์กัน จริงๆแล้วงบประมาณเขามีอยู่ยุทธศาสตร์จังหวัดก็หลายร้อยล้านเพียงแต่ว่าเขา ทำไงให้เขาเห็นความสำคัญของเราอะเราก็เลยต้อง
ยังไงให้เขาเลือกโครงการเรา
ใช่
ทำไงให้เขาเลือกกลุ่มเรา
เราก็เลยต้องไปยกเขาเรียกอะไร ยกความสำคัญเขาก่อนนะ เดี๋ยวท่านอยู่นี่เดี๋ยวผมไปหยิบโครงการที่ผมทำให้ท่านดู ตัวอย่างนะ น่าจะอยู่